เจอสวนหลวงพ่อที่นี่แหละ แล้วก็ปรับเปลี่ยนจากศาสตร์พระราชา ปรับเปลี่ยนจากเศรษฐกิจพอเพียง ปรับเปลี่ยนจากเกษตรทฤษฎีใหม่ มาหลอมรวม จากการที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์ทั้งหลายทั่วประเทศ ณ ตอนนั้นเมื่อปี ห้าสิบ เนี่ยเราไม่มีหรอก YouTube เราไม่มีหรอกครับเพจอะไรทั้งหลาย นะครับ ต้อง อยากได้คำเสือต้องไปเรียนรู้มันจริงๆ อย่างเช่นอาคารเนี้ยก็เป็นอาคารดินที่ไปเรียนรู้มาจากอาจารย์โจจันไดที่เชียงใหม่ นะครับโรงไส้เดือนเราข้างในเราก็ต้องไปเรียนรู้จากที่แม่โจ้จาก ดรณัฐตันโช ไปเรียนรู้จากที่บางเขนจากดรณรงค์พวกนี้ไปเรียนรู้มาจากหอศิลป์นี้ก็เกิดกำเนิดมาจากที่ว่าเรามีบ้านดิน เราสร้างบ้านดินจนเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องบ้านดิน สอนคนนำทำ ตั้งแต่ปี ห้าสองนะครับไปเรียนรู้เรื่องห้าสองพอปีห้าสามเนี่ยมันก็เกิดเกี่ยวเรื่องของอาคารบรรยายแล้วอาคารข้างในเยอะแยะมากมายจนศิลปิน บุญวาสนาเกิดจนศิลปินเนี่ย เข้ามาที่นี่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่เลยอยากเห็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้แบบไม่ต้องใช้งบประมาณเพราะปัจจุบันนี้ไปดูได้เลยครับหลายๆหน่วยงานแม้กระทั่งได้ที่หนึ่งของจังหวัดได้ที่หนึ่งของกองทัพ งบประมาณสามล้านห้าล้านแต่ที่นี่เราก่อกำเนิดมาจากงบประมาณที่ขอจากกองทัพเรือมา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับเกือบสองทศวรรษ ที่อื่นปิดแล้วปิดอีกเปิดแล้วก็ปิดเพราะว่าผู้บัญชาย้ายแต่ที่นี่ผู้บัญชาย้ายแล้วย้ายอีก เราก็ยังไม่ปิดแล้วที่การศิลปินก็เลย เล็งเห็นว่าที่เนี่ยเมื่อมีองค์ความรู้เรื่องบ้านดินท่านก็เลย คิดว่าเราต้องสร้างสิ่งปาฏิหาริย์ ใหญ่ แล้วก็มีภาพวาดศิลปินวาดภาพพระองค์ท่าน จัดแสดงโชว์อย่างถาวรไว้ที่นี่ดังนั้นไอ้นี่แค่แนวความคิดหลังจากนั้นก็ได้ปรึกษาจากกองทัพเรือผู้ใหญ่กองทัพเรือเหล่าศิลปินทั้งหลายก็สุดท้ายก็ได้คุยกับ ปรึกษาท่านดรสุเมธปรึกษากับท่านน้อมช่างภาพสององค์จนได้ ดีเดย์แล้วก็การสรุปผลออกมาเข้ากราบบังคมทูล รายงานพระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน ยิ้มแล้วก็ รับสั่งว่าถ้าเราแข็งแรงพอเราจะมาเปิดเอง เท่านั้นแหละครับมันเกิดแรงบันดาลใจจากพวกเราเยอะแยะมากมายหอศิลป์นี้เราใช้ดินจากในสระนี้แหละขุดออกมาแล้วก็คนที่มาถ้ามีเวลาให้เราก็มาร่วมกันย่ำมาร่วมกันก่อมาร่วมกันทาสีนี่แหละไม่ใช่ไม่ใช่ช่างนะครับช่างทำแค่โครงสร้างเฉยๆแต่กำแพงนี่มาจากความในใจนับหมื่นนับแสนจากคนหลั่งไหลเข้ามาปั๊มฝ่ามือแล้วก็เขียนความในใจฝังไว้ในนี้ทีนี้พอภาพพวกนี้ก็บรรจุ การบรรจุเนี่ยพอศิลปินเริ่มเข้าใจแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับที่นี่ดังนั้นทุกคนก็มีความ หวังว่าภาพของท่านจะต้องมาติดในที่นี่แต่สุดท้ายก็ได้มีการว่า จัด คณะกรรมการเพื่อตรวจสอบว่าภาพใดสมควรที่จะ ไว้ที่นี่บ้างก็สุดท้ายได้ภาพทั้งหมดแปดสิบเก้าภาพตามพระชนมายุของพระองค์ท่านณวันที่เปิดหอศิลป์ณตอนนั้นนะครับเราเปิดหอศิลป์เสร็จภาพนี้เป็นภาพของก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของภาพในห้องนี้เหมือนกันเป็นภาพที่อาจารย์มณิษฐ์นิเวศศิลป์ประธานศิลปินที่ท่าน รวบรวมศิลปินมาช่วยกันวาด นะครับไม่คิดมูลค่าครับบางภาพกี่ล้านก็ไม่ขายเพราะเป็นหนึ่งเดียวเลยดึงเดียวเพราะท่านไม่วาดอีกแล้วภาพนู้นเหมือนกันภาพนู้นไม่ได้ภาพจากจินตนาการภาพจากภาพถ่ายตัวอย่างของภาพถ่าย เอาสองภาพ มาวาดรวมกันแต่ภาพนี้ เราหลายคน ผมไม่ใช่นักศิลปะแต่ผมมองพระองค์ท่าน ท่านให้ความรู้สึกให้แสงให้สีในความรู้สึก ดีกว่าภาพถ่าย เข้ามาแล้วเห็นท่านเราเหนื่อยเราล้าจากไม่ว่าเรื่องงานทั้งหลายมาเจอที่นี่แล้วก็หายเหนื่อยดังนั้นสองภาพเลยไว้ตรงนี้เผื่อว่าอันนี้ต้อนรับอันนั้นไว้ส่งนะครับดังนั้น อันเรื่องจริงคนสุดท้ายเนี่ยถ้าคณะมาเล็กๆเราก็จะมาส่งตรงในภาพนี้แต่วันนี้เดี๋ยวกลัวพวกท่านออกมาแล้วหายก็เลยส่งตรงนี้ก่อนเลยให้เห็นภาพตรงนี้ก่อนนะครับแล้วหอศิลป์เนี่ยมีทั้งหมดสี่หอ หอแรกก็พวกนี้ก็คือตั้งแต่ทรงพระเยาว์ลงมาแล้วก็พระราชกรณียกิจทั้งหลายที่สำคัญสำคัญ ส่วนโดมที่จัดนิทรรศการก็เป็นบุญบารมีของพวกเราอีกการที่เราทำเนี่ยไม่ใช่งบประมาณที่เอาภาษีประชาชนมาทำนะครับมาจากการที่เราร่วมกับบริจาค ร่วมบริจาคจนได้งบประมาณพอสร้างหอศิลป์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนิทรรศการข้างในก็ได้รับจากนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันคัดสรรเอาสิ่งที่สำคัญสำคัญของพระองค์ท่านมาบรรจุไว้เขาบอกว่าครั้งแรกเขาบอกว่าโอ้ยี่สิบหอก็ไม่พอ เรื่องราวของท่านมีเยอะแยะมากมายแต่คัดสรรจากที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นหอเนี่ยโดมแรกตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องพระราชประวัติเนี่ยเดินด้านนี้ครับเดี๋ยวเราไปด้านซ้ายก่อน นะครับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญนะครับอยู่ในอยู่ในหอนี้อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคและพัฒนาแล้วก็หลักการทรงงานของท่านโดยเฉพาะที่จริงๆนะครับ เวลาเราทำงานโดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต้องดูแลกลุ่มงานหัวหน้ากลุ่มงานที่สำคัญสำคัญ
ถ้าเรื่องหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมีโครงการงบประมาณเราพามาดูงานอย่างนี้ได้
หรือว่าแม้กระทั่งพวกเราอยากสร้างแรงบันดาลใจ ให้อ่านหลักทรงงานสิบสามข้อของท่านหลายๆรอบของท่านนะครับหลายๆรอบอ่านอ่านอ่านแล้วแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเรา
แต่ต้องดูงาน ต้องดูงานสองสองส่วน ส่วนหนึ่งดูงานอยู่ข้างในข้างนอกอีกส่วนมาดูงานตรงนี้เพื่อสร้างแรงบันดาล
ตรงกับข้อใดบ้างแล้วเราควรจะพัฒนาตัวเองให้ใกล้เคียงกับข้อใดได้บ้างอันนั้นเป็นบุญบารมีเป็นสิริมงคลกับตัวเองในการทำงานแล้วที่สำคัญคือมันจะมีพลังในการทำงานครับต่อมาภาพด้านนี้ภาพนี้จะมาจากตัวอย่างภาพถ่ายที่ภาพที่ขออนุญาตท่านนี้เป็นภาพที่ สามเท่านั้นและภาพที่สี่เป็นภาพจากผ้าลินินนะครับสีอะคริลิกวาดบนผ้าลินิน
น่าจะอืม
ครับส่วนตรงนี้นะครับไอ้โดตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความอัจฉริยภาพของท่านในด้านต่างๆแต่ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของด้านการถ่ายภาพ ครับภาพการชมดนตรีนะครับพวกนี้เป็นภาพจากตัวอย่างภาพถ่ายทั้งสิ้น ที่ภาพวาดครับทุกภาพไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสัมผัสนะครับเป็นภาพที่ศิลปินไม่ได้ย้อมมาไม่ได้เอาไปเก็ตมาเป็นตัวจริงแล้วไม่เอาคืนครับจัดแสดงโชว์อย่างถาวรที่นี่ ครับต่อมาครับเป็นภาพนี้ ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพพิเศษซึ่งศิลปินบอกว่าผมวาดได้แค่ครั้งเดียว ไม่สามารถวาดได้อีกแล้วนะครับภาพนี้วาดในขณะที่ภาพภาพนี้อยากเห็นในหาผู้ใหญ่อยากเห็นรัฐมนตรีเดินลงมาในแปลงดูเกษตรกรจริงๆก็ให้เพราะอะไรครับยกยกอย่างเช่นบางโครงการเนี่ยผม ยกเด็กก็ได้พวกเราก็ได้ขอให้ยกดินตั้งได้แล้วแค่นั้นพอดังนั้นเวลาทำเนี่ยเราใช้คนนู้นย่ำคนนี้ย่ำไปทั่วดินก็อยู่ในบ่อฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุยเข้าไปเนี่ยจะเห็นก้อนอิฐจะมีก้อนอิฐก้อนกรวดฝังอยู่ในนี้ เพราะณตอนนั้นดินเราต้องใช้เป็นหลายหมื่นก้อน เราไปเลือกดินที่ดีๆไม่ได้หรอกเราเอาดินทั้งหมดเลยแล้วที่สำคัญคือ ถ้าเราใช้ส่วนเส้นใยที่ย่ำไปเนี่ยแข็งแรงที่สุดคือแกบแต่เนื่องจากว่าสัตหีบเป็นเมืองที่อะไรแพงไปหมดแหละค่าครองชีพมันสูงแต่รายได้ก็ดี คือกล้าพูดได้ว่าผมอยู่สัตหีบมาตั้งแต่ปี
ดินอันนี้บ้านดิน
จบสามปี กับสามปีหลังจากนั้นก็มาขุดทองที่นี่ รายได้ดีมากเงินเยอะมากณปัจจุบันนี้ก็เงินยังเยอะแพงจริง ข้าวยากเราก็ต้องเป็นคนขายมาพอเพียง ยับเยินเราเอง ว่าเราจะขายอะไรเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้
ค่ะยี่สามจะเป็นเอ่อ เนี่ยนะพระ คืออะไรอะพระบรมสารีริกธาตุอ๋อพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างสวย
เนี่ยยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ว่าเขาอะไรนะอะไรนะโก
ตามพระราชดำริเหมือนกัน นะครับ เดินมาหอสามได้เราเห็นภาพพิเศษ ภาพนี้ก็พระองค์ท่านทรงทหารเรือ และอย่างนี้อันนี้เป็นความพิเศษซึ่งจริงๆคนไทยหลายคนก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่งผมเองผมเป็นนักเรียนอากาศเองเป็นทหารเรือเองเราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านเนี่ย เอ่อท่านคิดมานานแล้วแล้วท่านก็รู้มานานแล้วว่าคนไทยที่เก่งเชิญด้านนี้ครับ คนไทยที่เก่งสามารถที่จะต่อเรือเองได้ทำอะไรเองได้แต่เนื่องจากว่ายังไงครับเรื่องด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างแต่เนื่องจากพอพระองค์ท่าน รับสั่งแล้วก็ลงมือออกแบบเองแล้วก็ สามารถที่จะเราสร้างเรือต่อได้ เรือต่อคือเรือตรวจการชายฝั่งขนาดเล็กที่เราที่วิ่งเนี่ยตามอ่าวทั้งหลายที่ชายฝั่งไม่ว่าจะอันดามันหรืออ่าวไทยที่เราตรวจเพราะเราจะไม่ใช้เรือใหญ่ตรวจเราใช้เรือตัวนี้ตรวจแต่สมัยก่อนนี่เราต้องสร้างมาจากต่างประเทศแต่พระองค์ท่านให้ใช้เรือชุดนี้เป็นชุดแรกเรือต่อ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้า แต่ตอนนี้เริ่มทยอยปลดระวางแล้ว นะเพราะว่าก็ถือชรามากมันก็เลยทำให้เกิดกรมอู่ทหารเรือแล้วตอนนี้มันกลายว่าเราสร้างเรือจริงๆเรือรบตอนนี้เราก็สร้างได้ที่ข่าวออกมาตอนนี้เราสร้างเรือใหญ่ ถ้าประเทศไทยเหมือนประเทศจีนปัจจุบันนี้เราสร้างเรือรบขนาดใหญ่หมดแล้ว เราต้องสะดุดเรื่องหลากหลากหลายนานาเพราะพวกเราหลายคนก็รู้แต่ผมก็พูดได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกไงประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเจริญเป็นสุวรรณภูมิเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาดทุกอย่างแต่ขาดอย่างเดียวคือการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเนื่องด้วยผลประโยชน์ นั้นมันก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้เรือต่อพวกนี้ก็ใช้เราบางลำตอนนี้อย่างต่อต่อเก้าหนึ่งที่กรอ ตอนนี้ ดึงเรือต่อทั้งหลายไปอยู่ในที่ต่างๆและที่เหลือบางลำก็จม เพราะว่าตามระเบียบแล้วเรือลำไหนที่ปลดระวางแล้วก็ต้องจม
อืมอืม
เพราะว่าการเก็บรักษาหนึ่งเป็นเป็นระเบียบที่เราต้องดูแลรักษาสองคือการจมมาเพื่อเป็นสุสาน มันเป็นเรื่องเล่าอันนี้ครับที่บอกว่าถ้าใครเหนียวมาห้องนี้เราก็จะได้ภาพซึ่งตอนที่ติดตั้งครั้งแรกๆวันเปิดหอครั้งแรกเข้ามาในนี้เราจะมีเหมือนคนมากินกาแฟที่นี่ ภาพนี้เป็นภาพผงกาแฟบนผืนผ้าใบ ไม่ใช้สีเลยใช้ดินสอล่างแล้วก็ผงกาแฟให้ความเข้มข้นของกาแฟแค่มีน้ำเปล่าแก้วกาแฟแก้วหนึ่งแล้วผงกาแฟแค่นั้นเราซื้อเราต้องใช้เงินให้กับศิลปินเท่าไหร่เปล่าครับศิลปินจะยัดใต้โต๊ะให้เราด้วยซ้ำไปท่านอยากจะเอามาติดตั้งที่นี่แต่ด้วยความรักและก็สิ่งที่ศิลปินต้องการจะ เทิดทูนพวกท่าน ตรงกลาง เรือตรงกลางใช้ไปเรือต่อครับภาพตัวนี้ตัวนี้นะเก้าหนึ่ง ภาพจะเห็นได้ว่าภาพในห้องนี้จะเกี่ยวเรื่องของภาพภาพเหมือนซะส่วนใหญ่ที่เป็นเกี่ยวเรื่องของโครงการที่เป็นหอหนึ่งหอสอง เก้าหนึ่งเรือจักรี เรือจักรีและเรือเบรกเรือต่อเลยครับหลายคนเห็นไหมพอตอนตอนที่กองทัพเรือเรามาเนี่ยไม่ว่าเรือดำน้ำเรืออะไรพวกนี้คือผมพยายามเป็นกลางนะเออนะเอามาเอามาไปแต่ถ้าไปเอามาแสนยานุภาพไม่ได้ ถึงเวลาปุ๊บเหมือนตอนนี้ไม่ต้องมากเราเราแค่บินกิฟเฟ่นกับบิน เอส หก ครั้งสองครั้งเนี่ยมันทำให้ ประสิทธิภาพของทหาร